เมื่อหน่อยๆเนี่ยหัวเต็มเลยได้พี่น้อง เต็มดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำหอยโข่งหน้าบ้านเฮาเนาะค่ะผักแกล้มกะสิมีสลัดสะระแหน่แล้วก็รากชูค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวเลยค่ะ บักหอยพอดีกินค่ะหน่วยพอดีกิน หอยโข่ง กินก็ตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้เราอยากกินนั่น ตำตำมือซื่อนี่แหมตำคือตำบักหุ่งเฮานี่แหละค่ะ อืม แซ่บ แซ่บอีกแล้ว อืม แซ่บมาก เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ซ้ำเบิดพี่น้องเอาใส่ตู้เย็นไว้ ตำเองแซ่บเองเนาะค่ะ มาย่องเจ้าของสิไปย่องผู้ใดเนาะพี่น้อง <laughs> ตำเองแซ่บเองค่ะ ใส่อูมามิเยอะ แซ่บเลย สวยไม่รสชาติแซ่บ อืมบักหอยพลอยมากเลย อืม บักนาว สลัดค่ะ รากชู แซ่บ เสียดายได้รากน้อยหน่อย อยากได้รากใหญ่กว่านี้ไหม หากชูหน่อย แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินแซ่บๆนำกันพี่น้องสุผู้สุคน อืม อืม มิ้น กระเทียมโทน อืม แซ่บมาก มึงเน่า <laughs> สมครับพี่น้อง อืม พลอยพลอย อืม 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 แซ่บ ส่วนน้ำปลาแดกนัวๆ อืม แซ่บเด้อพี่น้อง ก่อยเนาะ ก่อยแบบเป็นหน่วยได้ไหม คือสิแซ่บ อืม แซ่บมาก อืม แซ่บค่ะแซ่บเนี่ยเทั้งแซ่บเทั้งเผ็ด เมื่อหน่อยๆเนี่ยหัวเต็มเลยได้พี่น้อง เต็มดีครับ อืม นี่หน่อยๆได้เห็นบ่แต่ว่ามันเต็มไหมพี่น้องเห็นบ่หัวมัน หากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ เวลาเรากิน เราบ่ได้ห่วงสวยเด้อพี่น้อง แซ่บ อืม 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 หอม แซ่บ อืม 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 เปียกมัน อืม มันจิ้มทั้งมันได้พี่น้องบอกหอย อืม แซ่บน้ำมัน พอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เล่มต่อ แถมอีกหน่อยนะเถอะ แซ่บพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็เล่มต่อ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ